ไอ้เทพ เดี๋ยวจะว่าบ่ได้กิน
นี่
บ่มีหยังสิให้
เค้ก
มีเค้กไข่ห่านมาให้
เค้กไข่ห่าน
อาเทพเป็นคนเลี้ยงอาเทพต้องได้กิน ไปอันเชิญไป
เค้กไข่ห่านมาแล้วเค้ก
ผมเห็ดสุดฝีมือเลยครับ
Happy birthday to you
โอ้
Happy
กินมาเลย
birthday to you Happy birthday Happy birthday
Day Happy birthday
เก้าเมตร
Happy birthday to you อ่า
Happy birthday to you อ่ะสุขสันต์วันเกิดครับ
ในรอบที่เท่าไหร่เนี่ย
ย้อนหลังครับย้อนหลังย้อนหลัง
ป้ากินด้วยใช่ไหม
เออ ต้องกินด้วยนะครับ
เอาเทียนออกกินได้ครับ กินได้ใส่ซอสแล้วใส่ซอสแล้ว
กินด้วย ใส่ช้อนแล้วใส่ช้อนแล้วใส่ช้อนแล้ว
เฮ้ยมันต้องตัด มันต้องตัดแบ่งกัน
ไปกินเลย
ต้องตัดก่อน
น้องกลุ่มกินไปเยอะแล้วนะ
กินไป
ตอนนี้นะกึมกิน
นักกุ้งนักกุ้งด้วย เออ
เออ
แหยง เนี่ย
เก้าเก้ากินเลยเก้า
เนี่ยนะใส่ซอส
ใส่ซอสใส่ซอสนาเล็กนาเล็กไปไหนนาเล็กไปไหน
เออ
เก้าอย่าเล่นอย่าเล่น
เจ้าภาพกินก่อนเจ้าภาพ
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
กูไปหลบข้างหลังก่อน
ไม่เกี่ยวกัน
อ่าเอาก่อนเจะภาพเอาก่อน
นะ
ปั๊บปั๊บหนึ่ง
เฮ้ย ต้องกินนะ
เออ
ดูดูดูพี่กันแล้วโดนแล้ว
อุ้ย
เอา
อะไรอ่ะ
เมาไข่ เมาไข่ห่าน
เฮ้ย ไม่เหม็นไม่เหม็น
อร่อยอะ
โอ้ยเรากินไป
กินเป็นลูกแล้ว
ไม่เหม็น ไม่เหม็น
กินเป็นลูกแล้ว
กินไปลูกหนึ่งแล้ว
กินเป็นลูก
ไม่เหม็น
เหรอ
อืม
เป่าเค้กเลย
เนี่ย
ไม่เล่นใช่เปล่า
เออ
กูอยู่วันนี้
อ้าว
เพลงมา